ท่านผู้ฟังครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทีมงานของเราได้นำรูปของคุณฮุยยูทูบเบอร์หนุ่มหล่อชาวเวียดนาม ที่เขาแต่งกายด้วยชุดไทยลงปกคลิปนะครับ ที่บอกว่าต่อเนื่องเนี่ยก็เพราะว่าหลังจากละครพรหมลิขิต on air ชาวเวียดนามหลายๆคนนะครับเขาอยากเข้ามาเที่ยว อยากลองกินอาหารไทย อยากใส่ชุดไทยสักครั้งในชีวิต อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง คนที่เคยมาแล้วเขาก็อยากจะกลับมาเที่ยวอีกนะทีนี้ ก็อย่างว่าแหละครับ ละครพรหมลิขิตเนี่ยถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพจริงๆนั่นแหละ โดยสังเกตดูง่ายๆ จากคอมเมนต์ใต้คลิปของคุณฮุยนี่แหละครับ ซึ่งจะมีชาวเวียดนามหลายๆคน เขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า อยากจะลองไปเที่ยวเมืองไทย อยากแต่งชุดไทย อยากกินอาหารไทย ดูมวยไทย และชาวเวียดนามบางคนเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าชุดไทยโบราณสวยมาก ฉันเห็นพนักงานโรงแรมในประเทศไทย สวมชุดแบบดั้งเดิมนี้ด้วย ฉันเคยมาเมืองไทย2 ครั้งแล้ว และจะมีโอกาสได้มาเยือนประเทศนี้อีกครั้งเร็วๆนี้ ขอบคุณคุณฮุยสำหรับคลิปวิดีโอดีๆเกี่ยวกับประเทศไทย ขอให้ฮุยเดินทางด้วยความราบรื่น ประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่ดีเยี่ยม คลิปที่เต็มไปด้วยรสชาติแห่งชีวิต เจ้าของช่องน่ารัก ขอให้ฮุยได้รับประสบการณ์ที่น่าสนใจมากมายในการเดินทาง ต้นปีหน้าเนี่ยฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยกับเพื่อนด้วย ฉันเคยไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ฉันตื่นเต้นมากๆ ฉันอยากไปเมืองไทยสักครั้งเหมือนกัน ประเทศไทยสวยมากๆเลย ขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอดีๆและมืออาชีพครับ คุณใส่ชุดไทยที่วัดอรุณ ดูแล้วหล่อกว่าคนไทยอีก โปรดทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นประจำ โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต กระบี่และพังงา สวัสดีคุณฮุย ฉันชอบวิดีโอคุณมาก ฉันชอบประเทศไทยมากๆด้วย ปีหน้าฉันจะไปอย่างแน่นอน ฮุย คุณรู้หรือยังทีนี้ กรุงเทพจะดูวุ่นวายเหมือนเมืองหลวงอื่นๆ แต่มีรถติดบ้าง แต่เมื่อคนกรุงเทพใช้รถเดินทาง ก็บีบแตรเหมือนที่เวียดนามมาแหละ บีบแตรแต่น้อยมาก คุณสวมชุดไทยดูหล่อขึ้นมาก คนไทยท่องเที่ยวได้ดีกว่าเวียดนาม โฮเทลฮุยชื่ออะไร อยู่ที่ไหน ขอที่อยู่และราคาหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ถึงจะเป็นคนไต้หวัน แต่ก็ฟังหลายรอบถึงจะเข้าใจ ได้ยินสาวๆพูดว่าทำอะไรอยู่ อย่าเอาแต่จ้องมองเขาสิ เขาเขินอายนะ สงสัยฮุยจะหล่อน่ารักจริงๆนั่นแหละ ฮ่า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  สาวจีนที่วัดอรุณคิดว่าคุณเหมือนซุปตาจีนนั่นแหละ ท่านผู้ฟังครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพนะครับก็ลองเข้าไปค้นหาดูในช่องของเราได้เลยนะครับทีนี้ที่มาที่ไปของความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ฟัง คุณฮุยเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ชาวเวียดนามเขาได้เลือกที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวกรุงเทพมหานครของเรานะครับ เปิดคลิปมาเนี่ยก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับซึ่งอยู่ติดกับ BTS สยามเดินทางสะดวกมากๆนะครับ จากที่นี่สามารถมองเห็นตึก King Power มหานครที่อยู่ห่างออกไปประมาณ314 เมตรครับคุณฮุยเนี่ยเขาได้มีการกล่าวถึงที่พักเล็กน้อยนะครับซึ่งที่พักของเขาจะเป็นโฮสเทลนะครับเป็นที่พักแบบแชร์ห้องนอนกันทำให้อาจจะไม่เป็นส่วนตัวเท่าไหร่แต่เขาก็ประทับใจเพราะที่นี่สะอาดมากๆนะครับ จากนั้นเขาก็แวะรับประทานอาหารที่สยามเซ็นเตอร์ ซึ่งเมนูที่เขาสั่งเนี่ยก็จะเป็นชาไทยเครื่องดื่มที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์และเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทุกคนมาที่ไทยแล้วต้องลองนะครับและอีกเมนูอาหารที่เขาสั่งก็จะมีส้มตำต้มยำกุ้งและข้าวผัดนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะชอบส้มตำกับข้าวผัดเป็นพิเศษนะครับเขาบอกว่ารสชาติอร่อยหลังจากทานอาหารเสร็จคุณฮุยก็ได้เดินทางมาที่วัดอรุณราชวรารามนะครับซึ่งเรารู้จักกันในอีกชื่อก็คือวัดแจ้งนะครับทีนี้เขาก็มองหาร้านชุดไทยเช่านะครับเขาบอกว่าเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะลองใส่ชุดพื้นเมืองของประเทศนั้นๆซึ่งชุดไทยเนี่ยก็เป็นอีกชุดพื้นเมืองที่คุณฮุยกล่าวว่าอยากจะลองใส่ดูสักครั้ง ฟังแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ชาวต่างชาติก็ชื่นชอบและหลงใหลในเสน่ห์ของชุดไทยเรา หลังจากเขาได้ชุดไทยแล้วเนี่ยเขาก็เดินเข้าไปในตัววัดและซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมวัดนะครับที่นี่เนี่ยสำหรับชาวต่างชาติจะมีค่าเข้า100 บาทและเขาก็จะมีน้ำดื่มให้1ขวดก็จะเห็นนะครับว่านอกจากคุณฮุยแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทย ที่มีการแต่งชุดไทยเที่ยวชมวัดซึ่งก็เป็น signature ของวัดนี้นั่นแหละครับเขาบอกว่าชอบสถาปัตยกรรมที่วัดแห่งนี้มากมีความสวยงามน่าสนใจและน่าจดจำมากๆนะครับที่วัดอรุณนะครับก็จะเป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาดูแล้วงดงามมีมนต์ขลังแบบโบราณดีนะครับหลังจากเดินสำรวจจนเจอมุมสวยๆเพื่อเก็บภาพ เขาได้ทำการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกโดยจังหวะที่คุณฮุยเขาขอให้นักท่องเที่ยวต่างชาติถ่ายรูปให้เนี่ยก็มีสาวๆชาวจีนนะครับได้แอบมองคุณฮุยในชุดไทยแล้วทำท่าทางเขินอายซึ่งเราดูแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักดีนะครับท่านผู้ฟัง จากนั้นคุณฮุยเขาก็เดินออกมาหาเครื่องดื่มเพื่อดับร้อนและลองชิมข้าวเหนียวมะม่วง เมนูของหวานยอดฮิตในประเทศไทย ต่อด้วยผลไม้ก่อนจะเดินกลับไปที่พัก ซึ่งก่อนจบคลิปเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงการขี่รถจักรยานยนต์ในประเทศไทย ซึ่งเขาได้กล่าวไว้ว่าที่เนี่ยแตกต่างจากเวียดนาม ที่เวียดนามเนี่ยมอเตอร์ไซค์วินจะใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อน แต่ที่ไทยคนซ้อนไม่มีหมวกกันน็อกทำให้เขาแปลกใจเล็กน้อยนะครับ แต่เขาก็แฮปปี้กับทริปวันนี้มากๆเลยนะครับท่านผู้ฟัง เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของทริปสั้นๆ ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านผู้ฟังสนใจไปอ่านต่อ ผมจะแปะลิงก์เครดิตมาให้ใต้คลิปนะครับ และท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ท่านผู้ฟังดูคลิปจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา หรือว่าท่านผู้ฟังอยากจะสนับสนุนค่าน้ำชากาแฟด้วยการส่ง Super Thanks ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ